ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับว่าวันนี้ เป็นการเปิดตัวเกมแรกของผมนะครับผมเป็น เกมมือถือนะที่เรียกว่า มีใน พี ซี นะครับแล้วมันน่าสนใจอยู่เหมือนกันเป็นเกมชื่อว่าเกม Internet Cafe Simulator นะครับผม เกมแนวแบบเปิดร้านเกม เปิดร้านเกมร้านคอมแบบสมัยก่อนนะครับ อ่าแล้วก็จะมาจะเริ่มกันเลยนะครับ นี่ก็แบบอ่าสตาร์ทอัพกับ S start up มันจะมีเงินเก็บโอเค เราจะ ไม่พูดมากนะอันนี้คือ ตั้งชื่อภาษาไทยได้ไหม อยากรู้ว่า เดี๋ยวจะไปก่อน ภาษาไทยได้นะครับอ่า เมื่อเดี๋ยว ไม่ได้เอาเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันเอาเป็นชื่อช่องผมแล้วกันนะ โอเค เราก็สตาร์ทเลยนะครับ โอเค เปิดเกมมาแล้ว รอโหลด โอเคแล้วก็เข้ามาในหน้าเกมแล้วนะครับอืม อืมแปลไม่ออกนะฮะแปลได้คร่าวๆว่าอยู่ใน hotel room นะครับ เราก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับนี่มันเป็นเกมมือถือนะครับอาจจะเล่นยากนิดนึง อันนี้ผมเล่นใน พี ซี นะครับ ไป ไปไหน ทางออกอยู่ไหน นี่คือทางออกนะครับผม โอเค หมูบังคับยากมากเลยฮะ โอ้ นี่หรือเปล่า Choker Gamer ชื่อร้านของเราโอ้โห แดงๆอย่างนี้เลยนะ เปิดร้านเข้าไปโอ้โห สภาพนะครับ หยิบไปก่อน ถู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  เก็บไปเอี่ยมนะฮะ แล้วต้องมาทำความสะอาดร้านกันใหม่หมดนะครับผม ไหนเนี่ย ถูไป เอ้าดับทำไมอยากไม่เสร็จ โอเค อ่ายังไม่เสร็จถูถูไป เก็บยัง โอ้โหเอี่ยมอย่างไวนะครับอ่าดับไป โอเคดับเรียบร้อยแล้วไปหาของกินก่อนปิดร้านก่อน นี่คืออะไร โอ้ไม่น่าใช่ สวรรค์ของผู้ชาย ไปก่อน ยังยังตอนนี้ยัง เราจะมาเที่ยวไม่ได้ อ่ะแล้วอาหารหาจากไหนอ่ะ โอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้ เก้าอี้ <laughs> ว่าถึงก็ซื้อได้เลย เปิดมา โอ้ยังเข้าไม่ได้นะครับ เอา ไว้ตรงนี้ก่อน โอเค ปิดร้าน อันนี้ก็ยังเข้าไม่ได้ เปิดคอม มีอาหารไหม อาหารมีไหม ไม่งั้นนะหิวตายแน่นอนนะครับ เอ่อ โฟกัสเข้าไป นี่คืออะไร ไม่มีอาหาร ทำไงล่ะทีนี้ หิวมากฮังกรี ที่บ้านอาจจะมีอาหารกิน มีกีตาร์ด้วย ไม่มีอะไร เลยเหรอ อันนี้คืออะไร อ้าวทำอาหารได้ไหม โอเคมีตู้เย็นนะครับตรงนี้ มีอาหารเอ้ามีพิซซ่าโอเค เรียบร้อยครับผมโอ้ แน่นอนมากไป ทีนี้เราก็ไปเปิดร้านอย่างสบายใจ อะ อะไรทำไมมี คืออะไร ทำไมมีพิซซ่าวางไว้บนโต๊ะใครแอบเข้าร้านกูเนี่ย โอเค ดับ สั่งซื้อก่อนนะครับ คอมพิวเตอร์สักตัวหนึ่งก่อน อ้าว อันนี้โอเค มาดูกันว่าอันไหนดี ผมว่าผมจะใช้แบบ เอ่อ เอา เอาเป็น ธรรมดาก่อนดีกว่า ธรรมดาสัก ตัวหนึ่งก่อน แล้วก็ ต่อไปก็ต้องเป็น เอ้ยพัดลมเพดานเอาสักตัวหนึ่ง เก้าอี้เรามีแล้ว พัดลม มาตัวหนึ่ง จอยเกม อย่างหูฟัง ถูกๆก่อนเลย สวยงาม เมาส์ขาดไปได้เลยเมาส์ต้องไม่หลายเลเซอร์ อาร์ คีย์บอร์ด โอ้ คีย์บอร์ด เอาอันนี้โอเค ที่เหลือก็จอ <laughs> เอาจอนี้ไหม โคตรกากเลยนะเอาเป็นอันนี้แล้วกัน ถูกๆไปก่อนนะครับอันนี้วอลเปเปอร์เหรอโอเคเอาไว้ก่อน มีทีวีด้วยโอ้ต้องมีโต๊ะใช่เดี๋ยว เอาเป็น อืมตัวนี้แล้วกันสวยดิ โอเคหมดเงินไปสอง ตอนแรกมีเท่าไหร่ เอ่อแปดพันสี่ อู้หมดเงินประมาณห้าพันกว่านะครับผม โอเค นี่เราก็ต้องมารอของก่อนนะครับอุ้ยมีไม้เบสบอลนี่ไง ถือไม้เบสบอลรอได้ไหม มันจะมีโจรเข้าบ้าน โจรเข้าร้าน เปิดโอ้นี่ไงมีคำว่าฮิตแล้ว ชิดชิดชิด เอาสักทีไหมเอาสักทีไหม เอาสักทีไหมคนเมาอ่ะฮะสักทีไหม ไม่ตีไม่ได้นะฮะโอเคเรา ขนของเข้าร้านกันดีกว่า ปุ๊บดับไปก่อน มาเฝ้าอะไรกันเนี่ยลุง ลุงจะมาทำอะไรหน้าร้านผมปะเนี่ยลุง นี่คืออะไรครับ ฮะ อ๋อคีย์บอร์ดโอเค ได้คีย์บอร์ดวันหนึ่งแล้วครับ ปุ๊บ ดับ อุ้ยนี่โอเค เอาไปตรงนี้ไปมุมนี้ก่อน เก๋ๆ ปึ๊บ โอเคเอา เอา ผิดด้านหรือเปล่า หมุนก่อน มันต้องไปด้านนี้อ่า ชึบ วางไป ตรงไหมเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค ปึ๊บ มันทำไมลอยอ้อม เห็นเหมือนลอยนะแต่ไม่ใช่ เย่หยิบ เอานี้มาก่อน ตั้ง ปึ๊บ โอเคมาแล้วเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผม ปั๊บ โอเค ตั้งข้างล่างได้ไหมเนี่ย ถ้าเป็น พี ซี มันจะตั้งข้างล่างได้นะครับ โอ้ ตั้งไม่ได้ครับผม เอาตั้งข้างบนเท่านั้นนะ โอเค เอาเป็น ฝั่งนี้แล้วค่อยขยับ อ่า หมุนหน่อย โอเค ตั้งไว้เลย จะตกปล่อยมัน ปุ๊บ หมุน สวยๆแล้วครับ ปุ๊บ ขาดเก้าอี้ โอเค เราก็จะเปิดร้านได้แล้ว ตั้งตรงนี้ แล้วก็หมุน หมุนมันไป หมุนไป ไปเรื่อยๆ ปึ๊บ โอเค โอ้ย โอ้โห เอ้า อ๋อ นั่นมันข้างหลัง โอเค ไอ้เก้าอี้ที่บั๊กนะฮะ อันนี้ วอลเปเปอร์ เอาไปติดหน้าร้านเลย เก๋ๆ เท่ๆไป ปุ๊บ อืม CHOKER Gamer จะเปิดแล้วนะครับ อันนี้หลบมุมไว้หน่อย จะได้สวยๆ ปุ๊บ ไป เอ้ย just เอ้ย เดี๋ยว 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 ผิดผิด ลองมาตรวจอุณหภูมิก่อน อันนี้คืออะไร โอ้ อันนี้มันเหมือนปืนไฟนะฮะ อ่า ยังไม่ใช้ เอาไว้ก่อน อันนี้คืออะไร อ๋อ ที่วัดอุณหภูมินะครับผม ลองวัด ตอนนี้ ยี่สิบสี่ องศา น่าจะโอเคอยู่ ไม่ร้อนไม่หนาว เราไปทิ้งเลยตรงนั้นแล้ว ทิ้งบนโต๊ะไม่ได้เหรอ ดับบนโต๊ะอะ กำ โอเค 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 อ่า ทิ้งไว้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า โอเค ทีนี้เราทำการเปิดร้านนะครับ ปุ๊บ ชึบ อ่า แล้วก็ เชื่อไปที่จอคอม โอเค เฮ้ย แล้วก็รอลูกค้าเข้านะครับ ปรับเรทก่อนไหม เอาเป็นอันนี้ เปลี่ยนเรทยังไงนะ ไม่น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เราจะ ทำให้ลูกค้าเข้าทำยังไง เราต้องซื้อเกมก่อนหรือเปล่า ใช่ โอ้ย จี ที ยู หก โอเค ซื้อเลยนะครับผม ซื้อมาสัก เอ่อเอา Half-Life สาม ด้วยฮะ โอเค ซีซ่า อีกหนึ่งเกมไปเลย สามเกมไป เซเบอร์ อะไรเนี่ย ช่างมันนะ เกม เกมโคตรอนาคตเลยครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบหรือใครอยากจะคอมเมนต์ บอก เกี่ยวกับรายละเอียดของเกมก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับผม